สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังทุกท่าน NokBan Channel วันนี้ขอนำเสนอเรื่องราวดีๆ วันนี้นำเสนอในหัวข้อ อธิษฐานแบบนี้แม้เกิดมาจนก็รวยได้ ก่อนทำบุญให้อธิษฐานแบบนี้ค่ะ ท่านผู้ฟังคะ คนส่วนใหญ่เวลาทำบุญมักอธิษฐานว่า ขอให้รวย ขอให้สุขภาพแข็งแรง ขอให้ได้เลื่อนตำแหน่ง แต่ที่จริงแล้วมีคำอธิษฐานที่ง่าย สั้นครบวงจร และเป็นประโยชน์ครบถ้วนมากกว่าค่ะ หลวงปู่ดู่พรหมปัญโญ ท่านเคยสอนเรื่องนี้เอาไว้ ว่าเวลาทำบุญให้อธิษฐานสั้นๆ ไปเลยว่า ขอให้พบแต่ความดี ไม่มีความทุกข์ นิพพานะปัจจโยโหตุ เพราะคำว่าความดีนั้นรวมครบหมด ทั้งรวยสุขภาพดี มียศตำแหน่ง มีคนรัก คนเมตตา ส่วนความทุกข์นั้นก็หมายถึงตัดสิ่งไม่ดีออกไปหมดทุกอย่าง ไม่มีทุกข์ ไม่มีโรคภัย ไม่มีอุปสรรค ไม่มีศัตรู ที่สำคัญคือการพบแต่ความดีนั้นสำคัญมาก ดังนั้นเวลาทำบุญครั้งใดให้อธิษฐานสั้นๆ ง่ายๆ ได้เช่นกัน ว่าขอให้พบแต่ความดีไม่มีความทุกข์ นิพพานะปัจจโยโหตุ เพราะถึงแม้เราจะขอพรจนร่ำรวยได้จริง แต่ถ้าไม่มีความดี เงินนั้นเราอาจเอาไปเล่นการพนัน ไปซื้อยาบ้า สุดท้ายก็พากันไปนรก แม้ว่าจะมียศตำแหน่ง แต่ถ้าปราศจากความดี ก็อาจเอาตำแหน่งนี้ไปข่มเหงรังแกคนอื่น คดโกงประเทศชาติ ก็มีนรกเป็นที่ไป หรือแม้จะมีแต่คนรักคนเมตตา แต่ถ้าเราเป็นคนไม่ดี เราก็อาจกลายเป็นคนเจ้าชู้ หลอกคนนี้ให้รัก หลอกคนนั้นให้หลง สุดท้ายก็ทะเลาะตบตีกัน และไปนรกกันทั้งหมู่ การขอให้พบกับความดีจึงถือเป็นพรอันประเสริฐที่สุด เพราะผู้ที่จะทำความดีต้องมีปัญญาพอที่จะรู้ว่าความดีมีประโยชน์เช่นใด ดังนั้นเมื่อมีปัญญาแม้จะเกิดมาจน ก็ใช้ปัญญาหาเงินจนรวยได้ แม้จะเกิดมาต่ำต้อย ก็ใช้ปัญญาทำงาน หายศตำแหน่งมาได้ไม่ยาก หรือแม้เกิดมาไม่มีใครรัก แต่ถ้าหากมีปัญญา ก็จะรู้จักพูดจา ใครๆ ก็จะหันมารัก ที่สำคัญคือเมื่อมีปัญญาก็จะรู้ว่า ความชั่วไม่มีประโยชน์และไม่ควรทำ ความดีมีแต่ประโยชน์และควรทำ ดังนั้นจึงเป็นผู้มีความสุขทั้งโลกนี้และโลกหน้า มีแต่สุคติเป็นที่ไป ใครอยู่ใกล้ก็มีแต่ความสุข ส่วนคำว่านิพพานะปัจจโยโหตุ ที่โบราณอาจารย์ท่านให้อธิษฐานแบบนี้ก็แปลว่า จงเป็นพละปัจจัยแก่การเข้าถึงนิพพาน เพราะชีวิตในสังสารวัฏอันยาวไกล มันแสนอันตราย ด้วยอวิชชาที่ครอบงำสรรพสัตว์ทั้งหลาย ทำให้ชีวิตหลงผิดไปทำผิดพลาด จึงต้องมีคำอธิษฐานนี้กำกับไว้เสมอ เพื่อที่จะให้เราพ้นทุกข์อย่างแท้จริงค่ะ ส่วนคำอธิษฐานที่ว่า ขอคำว่าไม่มี จงอย่าได้เกิดแก่ข้าพเจ้า มาจากในสมัยอดีตกาล มีชาวนาผู้ยากจนข้นแค้น อัตคัดขัดสน มีแต่ก้อนข้าวไว้ประทังชีวิตเป็นสมบัติ ขณะนั้นพระปัจเจกพระพุทธเจ้าเพิ่งออกจากญาณสมาบัติ คือการบำเพ็ญสมาธิมายาวนานต่อเนื่องหลายวัน ด้วยอำนาจสมาบัติทำให้ข่มความหิวของกายสังขารไว้ได้ ต่อเมื่อออกจากสมาบัติแล้วกายท่านหิวมาก ผู้ใดที่ถวายทานแก่ผู้สำเร็จอรหันต์ขึ้นไป หลังจากออกสมาบัติย่อมได้อานิสงส์สูงยิ่ง เปรียบได้กับให้การต่อชีวิต หรือกู้ธาตุขันธ์ทีเดียว ลำพังหากเราช่วยชีวิตสัตว์น้อยใหญ่ยังได้บุญมากมาย แต่นี่ได้มีโอกาสกู้ธาตุขันธ์ให้พระปัจเจกพระพุทธเจ้า แล้วอานิสงส์จะเกิดขนาดไหน เมื่อชายชาวนาผู้นี้ได้พบพระปัจเจกเดินมา จิตเขาเกิดความเลื่อมใส ยิ่งอันเกิดจากบารมีของพระปัจเจกที่ทำให้สัมผัสได้ ชาวนาเกิดมีจิตตื่นรู้ในความผิดพลาดของตนแต่หนหลังว่า เป็นเพราะเราไม่เคยให้ทานแก่ใครในอดีต มาในชาตินี้เราจึงยากแค้นแสนเข็ญนัก คิดดังนั้นเขาจึงคิดสละทุกสิ่งที่เขามี ได้แก่ข้าวก้อนเดียวเท่านั้นเอง ถวายเป็นทานให้แก่พระปัจเจกพระพุทธเจ้า เป็นการถวายด้วยใจที่สละและศรัทธาอย่างถึงที่สุด ขณะที่เขากำลังหยิบก้อนข้าวหย่อนใส่ในบาตรนั่นเอง กำลังจิตของพระปัจเจกได้ยกจิตของเขาขึ้นมา ให้อธิษฐานในสิ่งที่จะเป็นคุณแก่เขา เขาจึงเปล่งวาจาออกมาว่า ด้วยอานิสงส์แห่งการถวายก้อนข้าวนี้ ขอคำว่าไม่มี อย่าได้บังเกิดแก่ข้าพเจ้าอีกเลย ชาวนาผู้นี้ไม่เพียงแต่ได้พบเนื้อนาบุญอันประเสริฐ แต่เขายังได้สละในสิ่งที่เป็นที่สุดของเขาณขณะนั้น ข้าวที่ใช้ยังชีพเป็นการให้ชีวิตต่อชีวิต นี่คือเหตุผลที่ทำให้คำอธิษฐานของเขาสัมฤทธิ์ผล เมื่อมาในภพต่อไปด้วยอานิสงส์แห่งบุญทำให้เขาเกิดเป็นเจ้าชายอนุรุทธผู้ไม่เคยประสบกับคำว่าไม่มี จริงๆ ไม่ว่าเจ้าชายประสงค์อะไร จะต้องได้ในสิ่งนั้นทุกประการ ใส่บาตรเป็นร้อยปี ยังไม่เท่าทำหนึ่งสิ่งนี้ ภาวนาจนเห็นแสงสว่างเท่าก้านไม้ขีด อานิสงส์ของการภาวนา โดยหลวงปู่ดู่พรหมปัญโญ หลวงพ่อท่านเคยพูดเสมอว่า อุปัชฌาย์ข้าหลวงพ่อกลั่น ท่านสอนไว้ว่า ภาวนาได้เห็นแสงสว่างเท่าปลายหัวไม้ขีด ชั่วปราเดียวเดียว เท่าช้างกระดิกหู งูแลบลิ้น ยังมีอานิสงส์มากกว่าตักบาตรจนขันหินทะลุ พวกเรามักได้ยินท่านคอยให้กำลังใจอยู่บ่อยๆว่า หมั่นทำเข้าไว้ หมั่นทำเข้าไว้ ต่อไปจะเป็นที่พึ่งภายหน้า เหมือนหนึ่งเป็นการเตือนให้เราเร่งความเพียรให้มากเข้า การให้ทานรักษาศีล100 ครั้ง 1,000 ครั้ง ยังไม่เท่าการนั่งภาวนาเพียงหนเดียว การนั่งภาวนา100 ครั้ง 1,000 ครั้ง กุศลที่ได้ก็ไม่เท่ากุศลจิตที่สงบเป็นสมาธิเกิดปัญญาเพียงครั้งเดียว เคยมีสุภาพสตรีท่านหนึ่งมีปัญหามาถามท่าน ว่านั่งปฏิบัติภาวนาแล้วจิตไม่รวมไม่สงบ ควรจะทำอย่างไร ท่านก็แก้ให้ว่า การปฏิบัติถ้าอยากเป็นเร็วๆมันจะไม่เป็น หรือไม่อยากให้เป็นมันก็จะประมาทเสีย ไม่เป็นอีกเหมือนกัน อยากเป็นก็ไม่ว่า ไม่อยากเป็นก็ไม่ว่า ทำใจให้เป็นกลางๆ ตั้งใจให้แน่วแน่ในกรรมฐานที่เรายึดมั่นอยู่นั้น แล้วภาวนาเรื่อยไป เหมือนกับเรากินข้าว ไม่ต้องอยากให้มันอิ่ม ค่อยๆกินไป เดี๋ยวมันก็อิ่มเอง ภาวนาก็เช่นเดียวกัน ไม่ต้องไปคาดหวังอะไร ให้มันสงบ หน้าที่ของเราคือภาวนาไป ก็จะถึงของดีของวิเศษในตัวเรา แล้วจะรู้ชัดขึ้นมาว่า อะไรเป็นอะไร ให้มันทำเรื่อยไป ครั้งหนึ่งได้สนทนาปัญหาธรรมกับหลวงพ่อ ท่านเล่าให้ผู้เขียนฟังว่า เขามาถามปัญหา ข้าก็ตอบไม่ได้อยู่ปัญหาหนึ่ง ผู้เขียนเรียนถามท่านว่า ปัญหาอะไรครับ ท่านเล่าว่า เขาถามว่าขี้เกียจปฏิบัติจะทำอย่างไรดี หลวงพ่อหัวเราะ แล้วท่านก็ตอบไปว่า บะ ขี้เกียจก็หมดกัน แล้วไม่ต้องทำสิ สักครู่ท่านจึงเมตตาสอนว่า หมั่นทำเข้าไว้ หมั่นทำเข้าไว้ ถ้าขี้เกียจให้นึกถึงข้า ข้าทำมา50 ปี อุปัชฌาย์ข้าท่านเคยสอนไว้ว่า ถ้าวันไหนยังกินข้าวอยู่ก็ต้องทำ วันไหนเลิกกินข้าว นั่นแหละไม่ต้องทำ วิธีทำบุญไม่เสียเงิน แต่ได้บุญมหาศาล พอตื่นเช้ามาขณะล้างหน้าหรือดื่มน้ำ ให้ว่าพุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ก่อนกินข้าวก็ให้นึกถวายข้าวพระพุทธ เป็นอนุสติอย่างหนึ่ง ออกจากบ้านเห็นคนอื่นเขากระทำความดี เป็นต้นว่าใส่บาตรพระ จูงคนแก่ข้ามถนน ข่าวงานบุญต่างๆ ก็ให้นึกอนุโมทนากับเขา ผ่านไปเห็นดอกไม้ที่ใส่กระจาดวางขายอยู่ หรือดอกบัวในสระข้างทาง ก็ให้นึกอธิษฐาน ถวายเป็นเครื่องบูชาพระรัตนตรัย โดยว่า พุทธัสสะ ธัมมัสสะ สังฆัสสะ ปูเชมิ แล้วต้องไม่ลืมอุทิศบุญกุศลให้กับแม่ค้าที่ขายดอกไม้ หรือรุกขเทวดาที่ดูแลสระบัวนั้น ตอนเย็นนั่งรถกลับบ้าน เห็นไฟข้างทาง ก็นึกน้อมบูชาพระรัตนตรัย โดยว่า โอมอัคคีไฟฟ้า พุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา เป็นการบูชาระลึกถึงคุณของพระรัตนตรัย ก่อเกิดอานิสงส์แห่งบุญในดวงจิต เวลาไปไหนมาไหน เห็นข่าวคนเจ็บคนป่วย คนที่กำลังมีความทุกข์ก็ดี ผ่านจุดที่คนตายบ่อยๆ เห็นศาลเจ้าศาลพระภูมิก็ดี ให้ระลึกถึงพระพุทธเจ้า บารมีรวมของครูบาอาจารย์ อันมีหลวงปู่ดู่เป็นที่สุด แผ่บุญไป เป็นการเจริญเมตตา ฝึกให้จิตมีพรหมวิหาร เป็นการบำเพ็ญบุญ ก่อนนอนก็นั่งสมาธิ เอนตัวลงนอน ให้นึกถึงคำบริกรรมภาวนาไตรสรณคมน์จนหลับไป ตื่นขึ้นมาก็บริกรรมภาวนาต่อตลอดวัน เหล่านี้คือตัวอย่างเทคนิคการตะล่อมจิตให้อยู่ในบุญกุศลตลอดวัน และได้บุญมากกว่าการทำทาน โดยไม่เสียเงินแม้แต่บาทเดียว เป็นการทำให้ดวงจิตเราเกิดแสงสว่างทุกขณะ ทุกลมหายใจเข้าออก สะสมบุญได้ตลอดทั้งวัน และหลวงปู่ได้สอนเรื่องการจบของทำบุญไว้ว่า พวกเราในเพจวัดถ้ำเมืองนะ ล้วนแล้วแต่ชอบการทำบุญและไปทำบุญตามที่ต่างๆกันบ่อยมาก บางคนสงสัยว่าควรอธิษฐานอย่างไรในการทำบุญ เลยขอนำข้อมูลที่หลวงปู่ดู่เคยสอนมาเป็นแนวทาง ให้กับทุกคนลองนำไปปรับใช้ดูค่ะ ก่อนที่ท่านผู้มีศรัทธาทั้งหลายจะถวายของแก่พระภิกษุสงฆ์มักจะมีการอธิษฐานหรือที่เรียกกันว่าจบของ บางคนจบนาน บางคนจบช้า หลวงพ่อท่านได้ให้ข้อคิดไว้ว่า ก่อนที่เราจะถวายให้จบมาเสียก่อนจากบ้าน เนื่องจากพอมาถึงวัดมักจะจบไม่ได้เรื่อง คนมากมายเดินไปเดินมาจะหาสมาธิมาจากไหนกัน เราจะทำอะไรก็ตามให้อธิษฐานกันไว้เลย เวลาถวายจะได้ไม่ช้า ไม่เสียเวลาคนอื่นเขาด้วย บางคนก็ขอไม่รู้จบ ขอให้ตัวเองไม่พอ ยังขอให้ลูกหลาน จิตเลยส่ายหาบุญไม่ได้ การที่หลวงพ่อให้จบมาก่อนนั้น มีความประสงค์ให้ตั้งเจตนาให้ดี บุญที่ได้รับจะมีผลมาก ญาติโยมจึงกราบเรียนถามหลวงพ่อว่า ควรอธิษฐานอย่างไร หลวงพ่อก็ตอบว่า ให้อธิษฐานให้พ้นทุกข์ หรือขอให้พบแต่ความดีตลอดไปจนพ้นทุกข์ ถ้าเป็นภาษาบาลีก็ให้ว่า สุทินังวตะเมทานัง อาสวะขยาวะหัง นิพพานะปัจจโยโหตุ คนเราจะพ้นทุกข์ได้ ต้องพบกับความดีมีความสุขใช่หรือไม่ ไม่ต้องอธิษฐานยืดยาวหรอก เมื่อทำบุญแล้ว มักจะมีการรับพรจากพระ มีการกรวดน้ำ บางทีไม่ได้เตรียมไว้ ต้องวิ่งหากันวุ่นวาย หลวงพ่อบอกว่าให้ใช้น้ำจิตน้ำใจของเรากรวดก็ได้ เขาเรียกว่าการกรวดแห้ง ไม่ต้องกรวดเปียก เรื่องการกรวดเปียกนี้ เขาเริ่มมาตั้งแต่สมัยพระเจ้าพิมพิสาร เมื่อถวายของพระพุทธเจ้าแล้ว ท่านกรวดน้ำให้กับเปรตญาติของท่าน ญาติพี่น้องที่มาร้องขอบุญจากท่าน ตอนแรกท่านก็ไม่รู้ เลยทูลถามพระพุทธเจ้า ที่เรียกกันว่า ทุสนะโส คือหัวใจเปรตนั่นแหละ หลวงพ่อท่านตอบให้คลายความกังวล สำหรับผู้ที่ไม่มีเวลากรวดน้ำ เช่น คนที่รีบใส่บาตรก่อนจะไปทำงานเป็นต้น ส่วนการอธิษฐานรับพรนั้นท่านแนะนำว่า ให้ตั้งจิตว่า ข้าพเจ้าขอรับพรนี้ที่ได้ ขอให้ติดตามข้าพเจ้าตลอดไป ในชาตินี้ชาติหน้า แล้วก็อธิษฐานเรียกพระเข้าตัว เวลาเขามีพิธีอะไร อย่างเช่น เวลาเขาปลุกเสกพระ เราก็สามารถรับพรจากพระที่ไหนก็ได้ทั้งนั้น ครั้งหนึ่งมีลูกศิษย์หลวงพ่อผู้สนใจธรรมปฏิบัติกำลังนั่งภาวนาเงียบอยู่ ไม่ห่างจากท่านเท่าใดนัก บังเอิญมีแขกมาหาศิษย์ผู้นั้นแต่ไม่เห็น ก็มีศิษย์อีกท่านหนึ่ง เรียกชื่อท่านผู้กำลังนั่งภาวนาอยู่เสียงอันดัง และเมื่อเดินมาเห็นศิษย์ผู้นั้นกำลังภาวนาอยู่ ก็จับแขนดึงขึ้นมา ทั้งที่กำลังนั่งภาวนาอยู่ เมื่อผู้นั้นห่างไปแล้ว หลวงพ่อท่านจึงเปรยขึ้นว่า ในพุทธกาลครั้งก่อน มีพระอรหันต์องค์หนึ่งกำลังอยู่ในนิโรธสมาบัติ ได้มีนกแสกตัวหนึ่ง บินโฉบผ่านหน้าท่าน พร้อมกับร้องแซกแซก ท่านว่านกแสกตัวนั้นเมื่อตายแล้วไปอยู่ในนรก แม้กัปนี้พระพุทธเจ้าผ่านไปได้พระองค์ที่สี่แล้ว นกแสกตัวนั้นยังไม่ได้ขึ้นมาจากนรกเลย การมาอยู่ด้วยกันปฏิบัติด้วยกัน เขาย่อมมีเรื่องกระทบกระทั่งกันเป็นธรรมดา ตราบใดที่ยังเป็นปุถุชนคนธรรมดาอยู่ ทิฏฐิความเห็นย่อมต่างกัน ขอให้เอาแต่ส่วนดีมาสนับสนุนกัน อย่าเอาเลวมาอวดกัน การปรามาสพระก็ดี การพูดจาจาบจ้วงในพระพุทธศาสนา ในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ หรือท่านที่มีศีลธรรมก็ดี จะเป็นกรรมติดตัวเราและขัดขวางการปฏิบัติธรรมในภายภาคหน้า ดังนั้นหากใครทำความดีก็ควรอนุโมทนายินดีด้วย แม้ต่างวัดต่างสำนัก หรือแบบปฏิบัติต่างกันก็ตาม ไม่มีใครผิด เพราะจุดมุ่งหมายต่างก็เป็นไปเพื่อความพ้นทุกข์ เพียงแต่เราทำให้ดี ดียิ่ง ดีที่สุดเท่านั้น ขอให้ถามตัวเองเสียก่อนว่า แล้วเราดีที่สุดแล้วหรือยัง การอยากชวนคนมาวัดมาปฏิบัติให้มากๆ โดยลืมดูพื้นฐานจิตใจของบุคคลที่กำลังจะชวนว่า เขามีความสนใจมากน้อยเพียงใด หลวงปู่ท่านบอกว่าให้ระวังจะเป็นบาป เปรียบเสมือนการจุดไฟตรงกลางระหว่างคนสองคน ถ้าเราเอาธรรมะไปชวนเขา เขาไม่เห็นด้วย ปรามาสธรรมนี่ ซึ่งเป็นธรรมของพระพุทธเจ้า ก็เท่ากับเราเป็นคนก่อ แล้วเขาเป็นคนจุดไฟ บาปทั้งคู่ เรียกว่าเมตตาพาตกเหว หลวงปู่ท่านได้ยกอุทาหรณ์สอนต่อว่า เหมือนกับมีชายคนหนึ่งตกอยู่ในเหวลึก มีผู้จะมาช่วย คนที่หนึ่งมีเมตตาจะมาช่วย เอาเชือกดึงขึ้นจากเหว ดึงไม่ไหว จึงตกลงไปในเหวเหมือนกัน คนที่สองมีกรุณามาช่วย ก็ตกลงเหวอีก คนที่สามมีมุทิตามาช่วยดึง ก็พลาดตกลงเหวอีกเช่นกัน คนที่สี่คนสุดท้ายมีอุเบกขาธรรม เห็นว่าเหวนี้ลึกเกินกว่ากำลังของตนที่จะช่วย ก็มิได้ทำประการใดๆทั้งสิ้น ที่จิตใจก็ยังมีเมตตาธรรมที่จะช่วยเหลืออยู่ คนสุดท้ายนี้จึงรอดชีวิตจากการตกเหว เพราะอุเบกขานี่แหละ ศีลเป็นพื้นฐานที่สำคัญที่สุดของการปฏิบัติธรรมทุกอย่าง หลวงพ่อมักเตือนเสมอว่า ในขั้นต้นให้หมั่นสมาทานศีลรักษาศีลให้ได้ แม้จะเป็นโลกียศีล รักษาได้บ้าง ไม่ได้บ้าง บริสุทธิ์บ้าง ไม่บริสุทธิ์บ้าง ก็ให้เพียงระวังรักษาไป สำคัญที่เจตนาที่จะรักษาศีลไว้ และปัญญาที่คอยตรวจตาแก้ไขตน เจตนาหังภิกขเวสีลัง วาทามิ ท่านว่าเจตนาเป็นตัวศีล เจตนาหังภิกขเวปุญญังวทามิ เจตนาเป็นตัวบุญ จึงขอให้พยายามสั่งสมบุญนี้ไว้ โดยอบรมศีลให้เกิดขึ้นที่จิต เรียกว่าเรารักษาศีล ส่วนจิตที่อบรมดีแล้ว จนเป็นโลกุตตรศีล เป็นศีลก่อให้เกิดปัญญาในอริยมรรค อริยผลนี้จะคอยรักษาผู้ปฏิบัติมิให้เสื่อมเสียหรือตกต่ำไปในทางที่ไม่ดีไม่งาม เรียกว่าศีลรักษาเรา
NokBan Channel ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับฟัง และร่วมแชร์เรื่องราวนี้เพื่อเป็นธรรมทาน การให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวง ขอบคุณและสวัสดีค่ะ